ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้เนี่ยจะขอพูดถึง ทายาทตระกูลเบียร์สิงห์ คุณต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีที่ได้ออกมาโพสต์แล้วก็กลายเป็นกระแสในโซเชียล เขาเรียกว่า เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกตัวอักษร นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่แกโพสต์ว่าอย่างไรบ้างนะครับ ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะแต่สงสารคนไทย สบคพูดกดชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลง แล้วทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามพี่สายันสัญญา พี่เป้า นิดนึงนิดนึงคุณ วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ก่อนด่ามาก็จะด่ากลับหมดความอดทนแล้วเหมือนกันไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผม ผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งดีสิ่งที่ดีขึ้น ผมหวังว่า ทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ ไม่เลย เลวลงทุกวันทุกวัน ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ผมถ้ามาผมก็เอา ด้านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีดบางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับ และเมื่อผมเอาจริงก็คือเอาจริง แล้วผมจะตะเบงเสียงทำไมนี่ ผมแค่อยากให้นายกแวะไปโรงพยาบาลสนามกับแผนก ไอ ซี ยู สักสองสามแห่ง เพื่อ จะคิดอะไรออกโอ้ยฝันไปเถอะพี่ ฝันไปเถอะมันจะไปอ่ะวันๆมันทำอะไร นั่งอยู่ห้อง ทำท่า จดปากกา แล้วก็จดไปที่พื้น ด้านหลังมีพระพุทธรูปหันหลังแล้วก็ปิดทองหลังพระแป๊ะ เพราะผมไม่ใช่ทาสและมีส่วนได้เสีย ถ้าผมจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ว่าไปตามเนื้อผ้าครับ ผมตัดสินใจดีแล้ว ผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับ ทุกอย่างที่ผมเขียนหรือพูดไป ผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับ ไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนในครอบครัว และนี่ก็คืออีกหนึ่งนักธุรกิจที่ออกมายืนเคียงข้างประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเราท่านท่านนะครับ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกตัวอักษร คุณต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ขอขอบคุณพี่ต๊อดมากครับผม